ครับกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ท่านอยู่กับคู่มือมนุษย์ Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดใน ประเด็นข้อกฎหมายนะครับว่า ผู้จัดการมรดกเนี่ยถ้าเกิดว่า จัดการมรดกไม่ดีนะฮะเช่นโอนทรัพย์มรดกให้กับบุคคลอื่นอะไรเงี้ย ทายาทนะครับทายาทคนอื่นที่เขามีสิทธิ์รับมรดกเขาต้อง ทำยังไงนะฮะ อันนี้ผมนำมาจากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดหนึ่งสี่ ปีห้าสี่ครับ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าชอช้างนะครับชอช้างเนี่ย ได้ทำพินัยกรรมนะครับ ว่าถ้าเกิดตัวเองเสียชีวิตไปเนี่ย ที่ดินที่ตัวเองมีอยู่นะฮะก็ให้ตกเป็นของออ่างนะครับให้ตกเป็นของออ่างนะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับออ่างก็ เสียชีวิตนะครับ โดยออ่างมีทายาทอยู่ หกคนนะฮะมีทายาทอยู่หกคนก็คือ ในหนึ่งถึงในหกนะครับ ในหนึ่งถึงในหกทีนี้ ศาลนะครับก็ได้ตั้งให้นายหนึ่งเป็น ผู้จัดการมรดกนะศาลตั้งให้ผู้นายหนึ่งเป็นผู้จัดการมรดก ต่อมานะครับ แทนที่นายหนึ่งนะฮะจะแบ่งปันทรัพย์มรดกให้นายสองนายสามนายสี่นายห้านายหก แต่ว่าในหนึ่งเนี่ยก็เอาที่ดินกับเอาที่ดินเนี่ย ไปโอนขายให้กับนายกนะครับแล้วก็เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะฮะ นายกก็ซื้อไปโดยที่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับซื้อโดยสุจริต เสียค่าตอบแทนแล้วก็จดทะเบียนโดยสุจริตด้วยนะครับ ประเด็นก็คือว่า ต่อมานะฮะ นายสอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยมาฟ้องในหนึ่งแล้วก็กอไก่ ขอเอาที่ดินอันเนี้ยคืน ประเด็นก็คือใครมีสิทธิ์เดียวกันระหว่างสองถึงหกกับกอไก่นะฮะใครมีสิทธิ์เดียวกันเนี่ย สองถึงหกกับกอไก่ ใครจะมีสิทธิ์ในที่ดินที่เป็นทรัพย์มรดกอันเนี้ยนะครับ ไปดูคำวินิจฉัยของศาลกันนะครับ ศาลวินิจฉัยว่าชอช้างนะครับ ทำพินัยกรรมนะฮะยกที่ดินพิพาทให้แก่ออ่างนะครับ ต่อมานะครับชอช้างก็เสียชีวิตลงนะก็ตายนะครับ พอตายเสร็จปุ๊บนะฮะ ที่ดินมันก็ตกเป็นของออ่างใช่ไหม ต่อมานะครับ ให้ออ่างก็ทำพินัยกรรมเหมือนกันนะครับก็ยกทรัพย์สินของตัวเองที่ได้รับจากชอช้างนั่นแหละ ให้แก่นายหนึ่งถึงนายหกนะครับ ทีนี้ออ่างก็เสียชีวิตอีก พอนายออ่างเสียชีวิตนะครับ ไอ้ที่ดินที่พิพาทนะที่ดินที่เป็นทรัพย์มรดกมันก็ตกเป็นของนายหนึ่งถึงนายหกนะครับตกเป็นของนายหนึ่งถึงนายหก แล้วก็ศาลก็ได้ตั้งให้นายหนึ่งเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ แล้วศาลก็บอกว่า แม้ว่าศาลจะตั้งให้นายหนึ่งเป็นผู้จัดการมรดกของออ่างนะครับ นายหนึ่งเนี่ยก็มีอำนาจเพียงจัดการทรัพย์มรดกของออ่างแทนทายาททุกคนนะครับ แล้วก็นายหนึ่งเนี่ยมีหน้าที่ต้องแบ่งปันทรัพย์มรดกที่พิพาท ให้กับทายาททุกคนเท่านั้นนะครับ ตัว นายหนึ่งเนี่ย ไม่มีสิทธิ์นำที่ดินพิพาทของ นายสองถึงนายหกไปขายให้กับนายกอไก่นะครับโดยไม่ได้รับความยินยอมจากนายสองถึงนายหกนะ ส่วนนายกอไก่นะครับ แม้จะซื้อที่ดินนะครับโดยสุจริตเสียค่าตอบแทน แล้วก็จดทะเบียนแล้วก็ตามนะครับ นายกก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์ พอจะเห็นคำตอบแล้วนะ ศาลก็เลยฟันธงว่าดังนั้นนะครับ การที่นายสองถึงนายหกเนี่ย ฟ้องเรียกเอาที่พิพาทคืนนะครับก็คือที่พิพาทอันเป็นมรดกนั่นแหละนะ จึงเป็นการใช้สิทธิ์ติดตามเอาคืนทรัพย์สินจากผู้ไม่มีสิทธิ์ยึดถือไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามสามหกนะฮะ ศาลก็พิพากษาต่อไปว่า กรณีเนี้ย ไม่ใช่เรื่องการเพิกถอนการฉ้อฉลนะครับตามมาตราสองสามเจ็ดเพราะว่าการที่จะเป็นเรื่องการเพิกถอนการฉ้อฉลนั้นน่ะนายหนึ่งต้องมีสิทธิ์ที่ที่จะโอนนะครับแต่กรณีนี้นะฮะ ให้นายหนึ่งไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะโอนที่ดินเลยนะครับดังนั้นมันจึงไม่เข้าสองสามเจ็ดนะครับ แล้วก็ศาลก็พิพากษาต่อไปว่า เมื่อนายหนึ่งเนี่ยโอนขายที่ดินของนายสองถึงนายหก โดยไม่มีสิทธิ์นะครับ แล้วก็นายกอไก่เนี่ยก็รับซื้อที่ดินพิพาทมาจากนายหนึ่ง ซึ่งตัวนายหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ขาย แม้นายกจะรับโอนมาโดยสุจริต และเสียค่าตอบแทนและจดทะเบียนแล้วก็ตามนะครับ นายกอไก่เนี่ย ก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทเห็นไหมฮะ ทั้งนี้นะครับ เป็นไปตามหลัก ผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอนนะครับเมื่อ นายหนึ่งนะครับเขาไม่มีสิทธิ์อะไรในที่ดินผืนนี้นะฮะ เมื่อไม่มีสิทธิ์แล้ว นายก ผู้รับซื้อผู้รับโอน ก็ไม่ได้มีสิทธิ์ดีไปกว่านี้นายหนึ่งหรอกฮะก็คือว่า ไม่ได้กรรมสิทธิ์ไปนั่นเองทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่า ไอ้การฟ้องติดตามไอ้การติดตามเอาทรัพย์มรดกคืนตามมาตราหนึ่งสามสามหกเนี่ย อายุความมันกี่ปีนะครับคำตอบนะฮะ ไม่มีกำหนดอายุความหรอกครับ นะฮะ ฎีกาล่าสุดที่ตัดสินไว้ก็คือฎีกาที่ สองหกสามแปดปีสองห้าหกสองนะครับตัดสินว่ามาตราหนึ่งสามสามหกเนี่ยการติดตามเอาทรัพย์คืนเนี่ย มันไม่มีอายุความนะครับ โอเคนะฮะคิดว่าน่าจะได้คำตอบไปแล้วนะว่าสมมุติว่า เจ้ามรดกใช่ไหม เจ้ามรดกถึงแก่ความตายนะครับแล้วก็มี ผู้จัดการมรดกนะครับ แล้วก็มีทายาทนะสมมติมีทายาทมีในหนึ่ง ในสอง ในสาม ผู้จัดการมรดกนะครับ ไม่ได้ไม่ได้แบ่งมรดกให้กับทายาทเลยนะไม่ได้แบ่งเลยแต่ว่าผู้จัดการมรดกเนี่ยกลับเอาทรัพย์มรดกไปขายให้กับบุคคลภายนอกนะครับ บุคคลภายนอกก็ซื้อโดยสุจริตนะครับ เสียเงินเสียค่าตอบแทนจดทะเบียนแล้วด้วยนะครับ แม้ว่าบุคคลภายนอกจะสุจริตก็ตามนะ ในหนึ่งในสองในสามซึ่งเป็นทายาทเนี่ยก็ฟ้อง เรียกทรัพย์เอากับบุคคลภายนอกได้ตลอดเวลาจะสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีได้หมดนะครับเพราะว่าเป็นการใช้สิทธิ์ตามมาตราหนึ่งสามสามหกมัน ไม่มี อายุความนะโอเคนะครับคิดว่าน่าจะเก็ตพอสมควรนะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผม